ตอบคำถาม เลือกตั้งพิษณุโลกอ่ะจะเลือกใครดีระหว่างฝ่ายรัฐบาลเบอร์2กับฝ่ายค้านเบอร์1นะครับคนเขาบอกว่าถ้าเลือกฝ่ายรัฐบาลไปถูกไหมครับก็จะได้งบประมาณมาลงพื้นที่ถูกไหมฮะถ้าเลือกฝ่ายค้านไปก็ไม่ได้เห็นไม่มีประโยชน์อะไรนะครับก็อยากจะตอบคำถามนี้นะครับถ้าเกิดคุณเลือกฝ่ายรัฐบาลตอนนี้เขามี300เกือบจะ30เสียงอยู่แล้วนะครับมันยังไงมันก็งบประมาณต่างๆหรือนโยบายต่างๆของรัฐบาลยังไงมันก็ทำได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณเลือกรัฐบาลมันไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับซึ่งตรงข้ามไปอีกถ้าคุณเลือกสสฝ่ายรัฐบาลคุณจะเสียเงินนะครับที่ภาษีของประชาชนในระบบประเทศนะครับลงไปอีกนะครับเพิ่มถ้ากับว่าตัวหารมันเพิ่มนะต้องเสียเงินเพิ่มไปอีกในขณะเดียวกันถ้าคุณเลือกฝ่ายค้านเข้าไปนะครับเสียงค้านมีเพิ่มมากหนึ่งคนคุณดูจากการอภิปราย งบประมาณปี68นะครับที่เพิ่งผ่านมาเห็นยังครับว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มฝ่ายค้านเข้าไปก็จะสามารถนะครับไปตัดงบประมาณที่มันสุรุ่ยสุร่ายงบประมาณที่มันเสนอเกินจริงขึ้นไปได้ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณเสนอฝ่ายรัฐบาลนะครับเงินภาษีประชาชนตรงนี้นะครับจะไม่มีทางที่จะถูกตรวจสอบตรงกันข้ามกับจะไปเพิ่มนะครับงบประมาณในสิ่งที่เขาต้องการเอาไปทำแล้วมันสุรุ่ยสุร่ายอย่างที่เห็นกันนะครับเสนองบประมาณเกินจริงถูกไหมครับนะฮะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเลือกผมก็จะเลือกคนที่เป็นฝ่ายค้านที่จะช่วยดูแลเงินงบประมาณของประเทศให้อยู่ในร่องให้อยู่ในรอยให้อยู่ในที่ใช้ผลประโยชน์ให้ได้เยอะมากที่สุดแต่ถ้าไปเลือกของฝ่ายรัฐบาลมันไม่มีใครตรวจสอบครับมันมีแต่ร่วมมือกันนะครับที่จะเข้าไปเอาใช้อำนาจหรือใช้เสียงส่วนใหญ่นะครับเอางบประมาณไปใช้อย่างที่มันไม่เกิดประโยชน์อย่างที่ผ่านมาให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมผมก็เลือกฝ่ายที่จะเข้าไปตรวจสอบเพราะอย่างน้อยมันก็จะประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้แต่ถ้าไปเลือกฝ่ายคนที่เข้าไปเป็นรัฐบาลไอ้นั่นก็ว่าเพิ่มนะครับ ผลประโยชน์ที่จะเข้าตัวกับนักการเมืองเพิ่มมากขึ้น